ดูด้วยว่าใส่ข้างไหน
รักกันหน่อยรักกันหน่อย
เออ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 ใส่รองเท้าให้ปุ้นหน่อยเออเออเออดีเว้ย เออ เออ
เออ มันเปลี่ยนข้างให้พูดด้วยนะชอบเปลี่ยนข้าง
เออ เออใส่เท้าใส่เท้า
รู้
เออเออ
รู้
เออนั่งนั่งนั่งด้วยกันนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งนั่งโอ้โหคุณนายเดทตีนอย่างเดียวเลยอะ โอ้ไม่ต้องใส่แล้วรักกันนี่รักกันนี่ไม่ต้องดูไม่ต้องดูไปรักกันเลยไปรักกันไหนรักกัน
รักกันหน่อยรักกันหน่อย
รักกันไหนรักกันรักกันนี่
รักกันหน่อยนั่งไงนั่งไง
เมย์นั่งเลยลูก
นั่งนี่เมียนั่งนี่เมียนั่งนี่เมียนั่งนี่
ข้างๆพูดดิลูก
นั่งข้างอ้าวรักกันหน่อยรักกันหน่อยพูดก่อนไม่หน่อยพูดก่อนไม่หน่อย
เออรักกันรักกันรักกัน
อ้าวรักกันหน่อยรักกันหน่อย
รักกัน
ยังใส่ข้าง
เฮ้ย
ยาย
จะกรีดทำไมเนี่ย
เดี๋ยวพูดไปเองพูดไปเอง
ให้ปุ้นใส่เองให้ปุ้นใส่เองลูก
พูดไปเองไม่พูดไปเอง
นั่งลงนั่งลงเมย์นั่งเมย์นั่ง
ไม่นั่งลงก่อน
นั่ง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 เออนั่งนั่ง
เมย์นั่งลงลูกเออนั่งนะลูก เออ
เออโอ้ย
ใส่แล้วอ่ะรักกันหน่อยรักกันหน่อย
รักกันหน่อยรักกัน
รักกันหน่อยสิรักกันหน่อยสิ
รักกันรักกันรัก
รักกันหน่อยรัก
รักกันหน่อยสิ
เดี๋ยวรู้นะ
กันหน่อย
รักกันหน่อย เฮ้ย อ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย อืม นอนนอนนอนก็บอกนอนนอนนอนเออ อ่ะรักกันนี้รักกันนี้รักกันนี้รักกันหน่อยดิ อุแลลุกยากเกินเว้ย
เจ๊ทาน้อยเจ๊ทานนะนัดเชษจะไทยลูกไปเจ๊ทาตรงนู้นเนี่ย ฮะ
นั่นน่ะน่ะเตะท่าเตะท่า
ไปนั่งเจ๊ทาตรงนู้นนี่ ไปเจ๊ทาตรงนี้เลยไปให้นัดเชษไทยลูกไป เดี๋ยวยายเก็บให้เดี๋ยวยายเก็บให้ ยายเก็บให้ดูไปนั่งให้นั่งให้พ่อไทยลูกก่อนนะ
อ่ะไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเร็วไปนั่งก่อนนั่งนั่งนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ป้าป้าไทยลูกนะเดี๋ยวยายเก็บให้หนูก่อน
ไปนั่งเร็วนั่งเร็วเมย์นั่งเร็วเมย์นั่งก่อนเร็วเมย์นั่งเร็วเดี๋ยวปุ้นมาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วอ๋อปุ้นมาแล้ว เออนั่งลงนั่งลงเนาะ เออรักกันทำยังไงรักกันน่ะ ไหนรักกันดิ
คนรักกันทำไงปะคิง
รักกันทำไงลูก
เดี๋ยวยางก่อน
ขอบปุ้น
ไอ้แม่เดี๋ยวยางก่อน
เดี๋ยวอีกนะ อ่ะเออขนมเอออ่ะให้นัชเชษดูหน่อยนัชเชษดูหน่อยดิ
รักกันยังไงรักกันน่ะ
เดี๋ยวให้นัชเชษดูหน่อยนัชเชษดูหน่อย
รักกันหน่อยรักกันหน่อยเร็ว
น้องเมย์ทำของมาอีกเมย์ทำของมาให้ปุ่นอีก ทำของอีกเออ
เออเออเอออันนั้นน่ะ
ก็ค่อยปุ่นหน่อยก็ค่อยปุ่นหน่อย
รักกันรักกันรักกัน
เออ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 
เออ
อันนั้นน่ะน่ะน่ะ
เตะตาเตะตาเออ
ขอบคุณจุ๊บเมย์หน่อยขอบคุณจุ๊บเมย์หน่อยเด้อ
อ่า
นักขนาดจุ๊บได้